ว้ากิจกรรมใหม่ๆแล้วครับ Back to Icon ครับผม กลับมาตามล่า R ไนน์ กันอีกครั้ง ครั้งนี้ผมว่าเราจะต้องต้องได้แหละ ต้องได้นะ เออ ถ้าไม่ได้จะเปิดทำไมวะ ใช่ไหม ถ้าไม่มีความหวังเราจะทำทำไม ขอสิบตัวบวก สิบห้า สิบสาม ครั้งที่สองครับ โป้ง สิบเจ็ด ไปครับ โป้ง เร็วๆเลย อื้อหือเอ้ย มีอันนี้ มีนี้ ฮึบ โอ้ย นึกว่าไอคอนร้อยเก้า สุดท้ายครับ สิบสาม สิบสี่ อืม สิบสอง แบบไวๆเลย โป้งที่หนึ่ง ไม่ลงตรงกลางเลย แบบที่สอง
เทิร์นครับ double turn
<laughs>
เทิร์นล้วนๆ
เฮ้ย ต้องสองใบดิ
สองใบดิ ใส่หมื่นต้องได้สองใบดิใบเดียวได้ไง
เออ สองใบดิ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะออกมาตรงกลางกันเยอะ เดี๋ยวมันจะออกมาตรงกลางกันเยอะ ฮึบ นี่ โอ้โห นี่ไงเต็มเลยเต็มกราฟ
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเว้ย คราวนี้มีลุ้นไว้ต้องให้ได้อีกรอบ ฮึบ เฮ้ย สองอุ้ย อย่าหลอกให้ดีใจ
เฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ผมว่าหมดเนี่ย พอดี ได้พอดี
เหลือตั้งเยอะพี่เหลือตั้งสามสิบเอ็ดมันต้องออกมั้งแล้ววะ
เออเนอะโห เอ้ย นี่คุณ ฮึบ พอดี นี่ไงเล่า
นี่ไงของจริง
เอาละ ต่อไปเนี่ย คือจะเอายังไงต่อ
เอาไงเนี่ยก็มันแลกคูปองมาแล้วมันก็ต้องไปอ่ะ
เออ ไปครับ คือถ้าจะไม่มานะ มึงไม่ต้องมาเลยนะตรงนี้
อย่าอย่ามาเลยใช่อย่ามาเลยจะได้ไม่ต้องเติมแต่มันมามันมาเม็ดหนึ่งนั่นไงนั่นไง
ฮึบ อ่า สามใบ นั่นไงเล่า
นั่นไงนั่นไง
ผมว่าตรงนี้ผมพอทนได้นะ ถ้าเกิดเปิดไมค์อันหนึ่งแล้วจบที่สองเนี่ย พอจะกำหมัดไหวอยู่
ไม่มันจะมาอีกอีกเม็ดหนึ่งอะดิพี่
<laughs> ฮึบ นั่นยังไงเล่าไอ้
นั่น นั่นไง นั่นไง
ของคุณเท่าไหร่นะ สองร้อยใช่ป่ะ
สองร้อย
ผมไปเลย สองร้อยจบจบ ฮึบ สิบสามตัวครับ ฮัชโชเดะอันแน่ยังไม่มา กลัวเหลือเกิน
รู้อยู่แล้ว
ออกเถอะ ออกเถอะ นั่นยังไงเล่ามันยังไม่มา
นั่นไงนั่น
ฮึบ
นั่นไงนั่นไงแล้วเม็ดสุดท้ายเนี่ยออกเลยโป้งเลย
เออ จบรอๆแบบพระเอก
ใบเดียวจบจบหมุนไปเลยให้เขาไปเถอะเกม
ฉากสุดท้าย โป้ง
เออโห
<laughs> ขออีกนิดนึง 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 ถ้าอันนี้ไม่ได้เรากำหมัดแล้วแยกย้ายกันตรงนี้นะฮะ ไปทีละเม็ดลุ้นดีกลาง ไม่มา โป๊ะ อันแน่ ไม่มาท่านแน่ โอเค โอ้โห ถือว่าจบได้สวยงามครับ มี หกถึงแปด อีกใบหนึ่งด้วย ว้าว ไปเลย <laughs> หนึ่งใบก่อนเลย เฮตั้งแต่ต้นไลฟ์แบบนี้ดีอยู่แล้ว เลขหนึ่งหลัก สองหลักครับ เบอร์สิบครับ อิตาลีครับ โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว นี่ต้องอันนี้ ห้าถึงเจ็ด เออ กดผิดอัน ไป เบอร์สอง อังกฤษ ฮะเรื่อง
แกรี่เนวิล
ใครวะ
โอ้
ไปครับไปอีกสิบคนครับ แอล เอช ครับ เบอร์เก้าครับ โอ้โหคาคาคาวานี่ ร้อยแปดโอ้ เทโอ้เจ็ดเพียบเฮ้ย มันมาเยอะไปเปล่าวะรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ไปเอ็นครับเซนเตอร์แบ็ก เอโร่ เฮ้ย บี ที บี มาดามห้าสิบไม่ต้องบวก โป้งฟึบเบอร์สิบครับลูนี่บราซิล เฮ้ ดินโย ห้าถึงเจ็ดเจ็ดชิ้นมา ตะกี้เจ็ดตั้งเยอะแยะออกมาหน่อย ฮึบ ฮึบ บี ที บี เจ็ด บี ที บี เจ็ด วาลัน แต่มันก็ บี ที บี เจ็ดนะเฮ้ยทำไมวันนี้ผมได้เจ็ดออกเยอะจังเลยวะเฮ้ย
ชไมเคิล
หึ
ไม่ยาชิน
โอ้ มันเป็นเรื่องดีนะเพียงแต่ว่าแบบกลัวว่าเดี๋ยวตอนที่เราเปิดตั้งใจเปิดของดีๆเดี๋ยวมันไม่มาเฮ้ยอย่างเงี้ยต้องเอา รีบหน่อยเว้ยขออีกสักใบ กำลังมาเลยกำลังมา
ตัวแทนหมู่บ้านผอมไปหน่อยพี่ผอมไปหน่อย
สิบ บราซิล ริวบอมโด
อัลเบโตอ๋อเจ็ดพันเก้า
โอ้โห เอาไปโต้อาจจะยังดีกว่ามั้ง
แค่นั้นเอง
อ่ะโหนี่ก็ห้าชิ้นแล้วอะบวกห้า
โอ้
ไปไปก่อนเลย
เบคแฮมพี่เบคแฮมเบคแฮม
เร็วๆเออเบคแฮมรูนี่เนี่ยสามสี่ห้าคนแรกเนี่ยโคตรดีเลยทำไม
แปดสิบ
เบอร์สิบอังกฤษเออใครวะมิลเนอร์โจโค
โอ้ใครวะใครวะ โจโคเอ้ยเท่ดี
ได้ปีกขวางมาเออลองได้ก็ได้ลองไปลองเล่นลองเล่น
เท่ดี
เอ้ยเบนเซม่ามาลองเล่น
เฮ้ยเบนเซม่า
เฮ้ยอักซิยา
โก้โอ้โหเพียบเลยโอ้โห
เอ้ย
มาดริดบานเลย
ของ ของลองใช้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออนี่
กำลังลองเลย ฮึบ
ลุ้นเลยฮะตอนนี้
กุลิตฮอต
พี โอ ซี พี่ พี โอ ซี หนักสัส โกเมสเรียบร้อย
ใคร จี เอ็ม คุณนะผมนะอุตส่าห์เติมไม่ถึงตรงนี้นะ
โอ้โห
เพราะผม
แล้วเป็นปีที่แบบ
ไป
ชมพูฟัวแจกเหรอ
วาลานวาลานเออไม่ใช่
เออ
อังกฤษ
เออ
โซแคมเบลแคมเบล
โอแกมเบล โอแปด เจ็ดโด
อะอีอะอู อืม
มันก็นะมันมันก็ดีนะแต่มันก็นะ
เอาจริงเราเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิทีแรกผมนึกว่าเหลือประมาณเจ็ดใบเฮ้ย
ไอคอนครับเฮ้ยเบอร์เจ็ดเก้า
คอนออกเจ็ดว่ะ
ญี่ปุ่นแน่นอนครับมีอยู่คนเดียว
โนบิตะ
ฮิเดโตชิ แปดร้อย ตะกี้มาแล้วเบนเซม่ามาอิสโก้มาคาซิยาสมาเกเรตเบลครับ
มาดิ
อังอังอัง
มาแล้วคราวนี้ไง
เบอร์เก้าครับเฮ้ยเลขสวย ฮะ ฮะ
วะ
คาราบาก้า
บักบักบักว่าอุ้ยห้าหมื่นนะ
อือเฮ้ยเฮ้ยกำลังมาเว้ยปุนกำลังมากำลังมาเลยเปิดแบบจี
ดี
เอ็ม มึนๆ จี เอ็ม
นั่นไง
มึนๆ
ถ้าวิ่งใช่
พลักเฮ้ย
เบอร์นี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วพี่เรียบร้อยบักโจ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 ได้ได้
บักโจ้ร้อยสิบเอ็ด เชื่ออยู่เชื่ออยู่โอเคหนึ่งสองสามสามใบเนี่ยไปเลยครับ พี่เบค
พี่เบ๊ก
ลูนี่
มาแล้วภาคนี้เบอร์สิบ
เบอร์สิบ บราซิล
บราซิลโรนัลดินโญ่บวกห้า
คนเดิม เอ้ย
ยิ้มแป้น
ไหวอยู่ คราวที่แล้วพี่เต๋าเศรษพี่เต๋าเศรษฐพงษ์เนี่ยได้จากใบนี้ได้อาณาจากใบนี้
ซองนี้เหรอซองรวมเหรอ
ซองนี้เลยครับต้องเปิดทุกซองอย่างมีความหวังครับไปฮะ อี เอ Sport ครับ
ไปที่เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เบอร์สองเลยครับ
สองครับ
แกรี่เนวิลไม่ใช่
ไม่ใช่ครับซัมบอตต้าครับ
เฮ้ย ก็
ซัมบอตต้า
อืมเอาละเอาละสุดท้ายนี้
ไปแล้ว ร้อยสิบ
ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว Into the game ครับ และโรนัลโดมากับป้ายใหม่ครับป้ายใหม่ครับป้ายใหม่มาแล้วนี่ไงป้ายใหม่ตัวละครใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยอะ
เก้า เก้าโอ้โห
อีกแล้ว มาดินี่ เย้
เย็ดเค
โอ้โห
เฮ้ยผมได้นะถ้าถ้าพี่ไม่เอาอยู่แล้วอ่ะผมเอานะ
ใช่ใช่ผมผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ใช้
ดีกว่าเก็บก่อน อุ้ยโอ้โหต่ำอย่างห้าหมื่นสองเลย
ได้ได้หมดเพราะว่าผมไม่มี มีกระสุนอยู่แล้ว ตังมีอยู่